เอ้าเฮ้ย เฮ้ย กูเจอแล้วเหรอเดินไวยังวะ พวกเมื่อกี้ปะเนี่ยเฮ้ย เปิดกรอบเหรอหรือกูเดินช้าเนี่ย เฮ้เพื่อนกันแน่เลยเนี่ย ลำบากแล้วตานี้ ลำบากแล้ว ฮ่าฮ่า ด่านนี้เป็นของเราแล้วกว้างๆถือขวานจับกระต่ายวันนี้เพราะว่า perk ของเอเลี่ยนเขา buff มานะเมื่อก่อนมันไม่กรีด ตอนนี้กลับมากรีดแล้วแล้วก็ ทำให้ติดสถานะตาบอดด้วย โกงอ่ะผมว่า นาทีนึงเลยนะเว้ย มีเสียงนะเขาสะกิดเครื่องไวอยู่นะเนี่ย ไม่รอเราเดินผ่านเลยอ่ะ ไหนวะ เนียนอยู่นะเนี่ย ตัวแรกถือว่าเจอไวเลยนะเนี่ย เฮ้ย ปลาไม่ดูไม่เป็นไรนะเราฟาร์มไปก่อน ต้นเกมเนี่ยเราต้องฟาร์มค่อยไปเก่งท้ายเกมทีหลังเห็นไหมมีไม้ฟาร์มไม้ เข้าบ้านไปแล้ว เปลี่ยนเป้าหมายครับเมื่อกี้เหมือนเขาจะเล่นเป็น เผื่อตัวนี้เล่นไม่เป็น หลงแล้ว หลงเอง แล้วเอาเปิดตู้คิดมานี่ว่า เอาใช้หน่อยลืมเลยโอ้โห อยู่ตรงนี้เองกลับมากินแล้วตอนนี้ จ๊ะเอ๋ ปั๊บไม่เมื่อกี้เราฟาร์มมาแล้วตอนนี้โดน หนึ่งเล่นเป็นคนนี้เล่นเป็นชัวร์ เล่นเป็นชัวร์ปาไปก่อน โดนไม่โดนปาไปก่อนจินตนาการปั่นไปเลย อุ้มเลยด่วน ไม่มีเนาะ คือสะดวกจริงนะเปิดตู้กรีดเนี่ย ต้นเกมถือว่าเราจับตัวได้ช้าอยู่นะ หาไม่เจอไปปั่นกันตรงไหนนี่ เนี่ยข้าวโพดก็ฟาร์มได้นะครับ โอ้ แล้วสตันอย่างนานอ่ะ หายทีนี้ เปิดของ แหม จุดโทเทม ปั่นช้า 30% นี่ดีอ้าวคือเป็นคนใจเย็นไง ไม่รีบ แล้วใครมาทำอุปกรณ์เนี่ย เรียบร้อย ไม่ได้ซ้ำนะเว้ย ไม่ไปไหนเลยอ่ะ คือเราเอาที่มันเป็นหัวกวางมาเขาจะได้แค่ช้า เสื้อแดง ฟาร์มไปก่อน เก็บประสบการณ์ เนี่ยดูเนี่ยเรียนมาเนี่ย พอเข้าล็อกแล้วก็ปา ลืมมันไปเหอะลืมมันไปเหอะเอานี่ก่อน ปึ๊บ แม่นแม่น ระยะนี้ได้ ไม่โดน มีคนแอบมาปั่นนะเนี่ย เสียงเครื่องดังอยู่ เฮ้ยพอเลิกฟาร์มเอาชัวร์ เอ้าเฮ้ย เฮ้ย กูเจอแล้วเหรอ เจอแล้วใช่ไหมใช่ไหมของจริงป่ะนี่ ไปนู่นแล้ว ใช่ป่าวะเราเจอป่าวะ โอ้โห ของจริงป่าวะเนี่ย ชื่อดิ ชื่อนี้บอกเลยนะอ้าว ว่าไม่ใช่แล้ว เขาน่าจะแหลก คงข้ามเซิร์ฟมาเล่นน่ะ เอ้ย โอ้โห เล่เหลี่ยมเยอะเหลือเกินแล้วแทงหลังปรับใหม่มานี่นานมากนะ จุดจุดจุด มันยังไม่ไปไหนอีก กระตุกแหละ ออกไปเลย เล่นไม่ไหวอ่ะ พาขึ้นมา ปั๊บ เดี๋ยวเบอร์พระเอกเราทำงาน โอ้อยากได้ยินเสียงกรี๊ดไม่ใช่เสียงเครื่องติด มา ใครเอ่ย นี่ถอยหลังถอยหลังถอยหลังหลอกไฟ ไม่มีใครเลยจุดจุดก่อน จ้าเอ ไปไหนของเขาวะ คือตู้ก็ฟาร์มได้ เวลาเราปาเนี่ยมันจะเก็บค่าประสบการณ์ เดินไวจังวะ พวกเมื่อกี้ปะเนี่ยเฮ้ย เปิดกรอบเหรอหรือกูเดินช้าเนี่ย เฮ้เพื่อนกันแน่เลยเนี่ย ลำบากแล้วตานี้ ลำบากแล้ว ไม่เอาแล้ว งอน โอ้โหอะไรวะ แล้วเซ็ตเครื่องได้สวยด้วยนะดูความห่าง ต้องโซนเครื่องตรงกลางเนี่ยให้เขาใช้เอ้ยเจออ้าว เก็บค่าประสบการณ์ไปก่อน ไม้เมยก็เก็บได้โอ้ ตัดจังหวะดีมากอ่ะมันสตันนานอ่ะ เนี่ยรู้ตัวอีกทีคือหายไปหมดแล้ว ใช้เลย หาคน กรี๊ดไม่มีเสียง แล้วทำไมไม่มีเสียงอ่ะ มันต้องร้องสักแอะ คืออะไรอุ้มนกเหรอ ไม่ใช่ถ้าอุ้ม ไงริวจิตสัมผัส ปึ๊บ อ่ะขอบไม้ขอบบ้านเก็บไป โอ้โห ไม่ให้เว้ย ไปเลย ไปไหนก็ไป เครื่องอื่นน่ะ ไป ฮิตบ็อก โดน แล้วซ่าแล้วมีกำลังใจเลยทีนี้ ไปไหน ไปไหนอีกทีนึง เมื่อกี้ฟุกสินะ นี่ข้าม อุ้ยเล่นเป็นอีกแล้ว โดนแต่ตัวนี่มันยากเลยนะเนี่ย ปึ๊บไม่โดนอีก โอ้เฉียวหัว ปึ๊บปาไปสัมผัสพิเศษ ระเบิดแฟลชปะเนี่ย เรียกว่าจะโดนอีกดอก คือเขาพยายามมากนะที่จะจุดเครื่องเนี้ยคือถ้าเขาจุดเครื่องนี้ได้เนี่ยเกมของเขาเลย ยากเลยทีนี้กระต่ายก็กระต่าย จิตสัมผัส แน่ อ่ะอีกที ฮึบแน่ ไม่ประมาทเลยเว้ยแล้วมาหยอกเราอีก นี่ไงนี่ไอตัวนี้ไอตัวนี้ ตัวนี้ วิ่งไปบ้านนั้นอีกแล้ว คืออะไรวะมันมีอะไรค้นหาว่าบ้านนั้นอ่ะ ไม่ไล่แล้วไอชื่ออย่างเงี้ยมันก็อู้อู้อู้เป็นไง เป็นไง บอกแล้วฟาร์มเยอะๆ จะป่าไม้จะบ้านข้าวโพดฟาร์มไปเลย ไหนอีกอะ เดินวนเหรอ เหมือนมีเสียงเขาอยู่ข้างบนนะ เข้ามือแล้วเข้ามือแล้วบอกเลย แม่น แม่น 100% มันมีเสียงเมื่อกี้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ เอาละหลงทางเรา เฮ้ยมีเสียงมีเสียงอยู่ข้างล่างนี่สองคนเลย มาขอคนนึง ใครก็ได้ ไม่ไหวจริงๆพับเลย ไม่รอเลยฮึบ ไม่ปาแม่งมันละคนยากโดนเย็นเอหวานทุกคนเลย เรื่องปาไม่แม่นวะ มา คือหลังพี่มา ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว มารอพี่บนเสานะ อึ๊บ ต่อไปก็เครื่องนี้ มาให้เว้ย ไปเลย ไป นี่จิตสัมผัส เริ่มล็อกเครื่องแล้ว เอาไปจิตสัมผัส ไอ้นี่คนจีนนะเฟิง ใช่ใช่ เฟิงชอบมาปั่น บอกแล้ววิ่งเข้าบ้านเล็กอีกแล้ว เปิดตู้เช็คของ ฮึบ ไม่ร้องสักแอะ เหมือนเดิมรีบกลับไปเครื่องนี้ก่อน ปึ๊บจิตสัมผัส <laughs> ใครเล่นกระต่ายก็ไม่ต้องมาปาอย่างนี้นะเอาให้ชัวร์แล้วค่อยปา อันนี้ติดเล่นไปหน่อย หายไปเลยสองคนนี้ safe เหมือนเพื่อนกันด้วย มาเป็นคู่คู่นี้พอรับได้เว้ยแต่ ไอสองตัวนั้นอะไอชื่อแปลกๆอะ เนี่ยตัวนี้เลยเนี่ย มันอะไรทำไมงี้เหมือนวิ่งช้าวะเนี่ย เอาอีกแล้วเดินวนอีกแล้ว ปึ๊บนี่หลอกไฟไปทีนึง หาโดนสักดอกนึงปึ๊บโอ้แข็ง จุกเป็นทุกคนเลยว่ะ ปึ๊บ ไม่เอาไม่เอาไม้ไม่ใช่ปวก ไม่กิน อ้าวยังไม่ไปไหน ท้าทายนี่หว่า ปึ๊บ โอ้โห นี่โดนชัวร์ เรียบร้อย น้องอย่ามาหน้าลื่นกับพี่ให้มากนะ นี่กรีดไปทีนึง ไปไหนละ เดินไหวว่ะมันแปลกๆว่ะไม่อยากเดินวนตรงเนี้ย เราก็ไม่ค่อยได้เจอด้วยไอ้อะไรแปลกๆแบบเนี้ย อันนี้เราเดินช้าอยู่กับแข็งจังเลยเครื่องเนี้ยพยายาม ไปเลยไป เครื่องข้าใครอย่าแตะ ไป กระทืบก่อน อยู่กับเครื่องตายไปกับเครื่องจริงๆก็ไปปั่นเครื่องอื่นก่อนก็ได้ไม่ต้องมาปั่นอะไรกับเครื่องนี้หรอก เดิน หาย เอาของก่อน รีบกลับไปผมว่ามันล่อว่ะ ล่อชัวร์แบบเนี้ย แน่เห็นไหม เห็นไหม เลือด เลือดเมื่อกี้มีเลือดแล้ว หลงเลือด ได้เลือดได้เลือด ปึ๊บจิตสัมผัส โอ้เป็นห่วงว่ะ เหมือนจะติดแล้วอ่ะเมื่อกี้เขาฝืนอ่ะ อีกทีปึ๊บ เบื่อเล่นอุ้ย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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ไม้ได้ประสบการณ์เรียบร้อย กว่ามันจะโดนแต่ละตัวนะมา อุ้มเขายังวะ ยังเนาะ ยังไม่อุ้มเขาเลยตัวเนี้ย ใช่ไหม โอ้โห เฟสแรก นี่ปาไปก่อน จะติดอีกแล้วจะติดอีกแล้วไปเลยนะ ช่วยกันแล้วเว้ย ปึ๊บลอดช่อง เก็บฟางไป เป็นค่าประสบการณ์ ฟางก็มีประโยชน์ตัวนี้ไม่เอาเอาคนเจ็บเอาคนเจ็บ ตัวนี้มันแปลกๆปล่อยไปก่อน ไม่ต้องมาล่อเราไม่หลงกลเธอหรอก พยายามจังเลยวะ โอ้ ไปนู่นแล้วเซฟด้วย มา เอาสักตั้งดีกว่าวะ ฮะ ดูแล้วโอ้ ตรงนี้ไม่เอาอ่ะมันยากว่ะผมว่าอันนี้เหมือนเขารู้งานกันแล้วนะว่าต้องจุดเครื่องนี้ให้ได้มาดูดิของจริงของปลอมตัวเนี้ย ไม่ใช่บ้านเล็กแล้ว อย่ามาวิ่งแบบเมื่อกี้นะ ปึ๊บ ช่องสิงคโปร์ โอ้โหเล่นเป็นว่ะ จุดก่อน จะได้ฮิวช้าๆแล้วดูเขานะพยายามจริงเลยน่าลื่นชิบหายเลยมันจะจบไหมเนี่ยเกมเนี้ย เครื่องตั้งเยอะตั้งแยะ คือหัวเริ่มร้อนแล้วไง นานแล้วโอ้โห ไม่กินไม่ใช่เผือก ไม่เอา หน้าต่างไหมโดนนะ ง่ายเลยทีนี้ถ้าตรงนี้ง่ายเลย โดน แหม่ ต้นเกมเราอ่อยไปก่อนไงเราทำเป็นปลาไม่โดนไง ขึ้นเสายัง อะไรวะ เรียบร้อยโอ้ภารกิจเสร็จสิ้น เขาพยายามอ่ะติดจนได้อ่ะยากแล้วงานนี้ยากแล้ว มีรอยครับ อะไรนี่ ไม่เนียนนะครับยังมีเสียงยังมีเสียงหนึ่ง คิดไปเองเหรอวะ มีเสียงอยู่นะ นี่ไงอาหารจานด่วน มาแบบนี้เกมก็เป็นของเราแล้วสิครับ เปิดตู้ครับ ง่ายเลยทีนี้ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ใจ ง้างเลย ปุ๊บก็ยังฟาร์มไม้อยู่ ไปเลยพี่ให้วิ่งเลยทั้งแมปอะ วิ่งเต็มที่ ยังไง ยังไง กูหลง อยู่ไหนทีนี้นี่ เมื่อกี้เกมเป็นของเราแล้วนะ หลงเอง เหมือนมีเสียงยังอยู่แถวนี้แหละเขายังไปไม่ไกลหรอก จะอยู่ข้างนอกข้างในเนี่ยแหละ อุ้ย เจอ มีรอยเลือด ไม่ประมาทแล้วไม่ประมาทแล้วไปไหนอะ ไปไหนอะลายนี้ไม่ให้เดินแล้ว ลายนี้ไม่ให้เดิน เราก็ลืมมันคานมา ทำไมต้องทำให้มันเป็นเรื่องยากด้วยวะ เดี๋ยว เช็คก่อน เอาชัวร์ก่อน จะกลับมาช่วยไม่ให้ อยู่กันสองคนเพื่อนกันสองคนไม่เหรอไอตัวนี้ปล่อยมันเถอะปล่อยมันไปเลย เหนื่อยเลยตานี้ เล่นเป็นทุกตัว อ้าว ใช้ของ เนี่ยนะง่าย พอมีเปิดตู้แล้วง่าย มา อยากวิ่งตรงไหนก็วิ่งเลยเต็มที่ เอาเลยทีนี้เอาชัวร์แล้ว ทีนี้ไม่เล่นแล้วเอาชัวร์แล้ว ขาตาย ถ้าคนแรกเขาไม่ค่อยกระตุกเนี่ยว่ายากตาเนี้ยออก3ออก4แหละหวานกันทุกคนด้วย เล่นเป็น โอ้ฮิวเสร็จแล้ว ถ้าหาไม่เจอก็นี่ครับ เปิดตู้พระเอกคลิปนี้เลย นี่ ง่ายเลย ง่ายๆแอบตรงไหนก็ไม่พ้น อ้าวย่องเบาย่องเบาย่องเบาฮึบ โอ้ยหลบได้ โดนสักทีดีกว่ายังหลบได้ อีกทีหนึ่ง โดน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 อีกทีหนึ่งหลบอีกแล้ว ดี เรียบร้อย คือเล่นเก่งเว้ย คือผมยกขวานแล้วมันเดาทางง่ายไงถ้าเป็นไปได้อะ ลองยกนานๆแล้วเล็งหน่อย แล้วพอเขาเข้าเป้าขวานมาค่อยปา แบบนี้ work กว่าเล็งเหมือนเล็งไอแดงอ่ะ คานมาหาเลย มา จบสักทีเกมนี้ เล่นยากเหลือเกิน แต่จีนสองคนนี้ไม่รู้ว่าเล่นของหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ เขาน่าจะเล่นดีแหละ กระตุกเขาอาจจะกระตุก perk ที่เซตมานี่ก็โอเคเลยนะ ตาบอดปิดเสียงหัวใจแล้วก็มีโทเทมให้เขาไปแคะเล่นเก็บเล่นด้วย perk ของเอเลี่ยนที่ buff มานี่คือดีเลยตาบอดเป็นนาทีอ่ะควรมีติดตัวสำหรับกระต่ายอ่ะยังไงเราก็ต้องเปิดตู้อยู่แล้วอ่ะ